แบมือลูก โอ้โห ไทก้าจะไปลองขับ เท่ระเบิดเลยลูกพ่อ นี่คุณเป็นลูกของใครเหรอเนี่ยฮะ พ่อคุณชื่ออะไรเหรอครับ หืม พ่อคุณชื่อดีเจอะไร นะ
เจ๊จ้า
ใช่ดีเจเพชรจ้ามา
กล่องผักดูแล
มาเลย พร้อมไหมครับไป ตอนนี้ยังไม่แน่นเลยนะมือเราเนี่ยนะ โอเค นี่ เชิญเลยครับ เอาขาไถไปเลยลูกไป ใช่ ขาไถไปเลย Good boy นั่นแหละนั่นแหละจับแบบนี้แบบนี้จับแบบนี้ จับแบบนี้ เอามอไซค์อ่ะ ใช่
ไป
เข็นไปเร็วๆเลยเลย
มาไม่ต้องใส่อันนี้ไม่อยาก
ไม่อยากใส่แบบนี้นะโอเคป๊าถอดให้ครับ ป๊าถอดให้ลูกไปก่อนเดี๋ยวสิเดี๋ยวป๊ากดปุ่มนี่เลย
ป๊าก็จะไม่เล่นแล้วอะ ไม่อยากเล่นแล้วค่ะ
เอาไม่อยากเล่นแล้วเหรอ ป๊าทำให้ดูก่อนไหม เอาไหม
เล่นแล้วไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นแล้วเหรอลูก พูดดีๆเลยลูก
ไม่เล่นนะ
ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เล่นแล้วเหรอลูก จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอลูก ทำไมมันสั้นจังอะลูกจ๋าป๊าช่วยถอดมาลูกมา มันร้อนด้วยแหละ ตอนนี้มันร้อนอยู่ลูก นะอากาศมันร้อนมากเลย ไปทางเปิดแอร์เย็นๆกินลมก่อนนี้ไป กินลมก่อนนี้ไป
ไม่ ไม่
โอเคไม่นอน ดีไหม ผีข้างหลังนะ ผีมันชอบมาทำไม ชอบทำให้เด็กร้องเนี่ย ให้เด็กร้องไห้เหรอ
แต่ตอนที่ตอนนั้นมาเรียกเขา ออกมาจริงเลย
ใช่แต่ป๊าถอดเสื้อเรียกมังกรออกมาเลย ไม่จัดการเลย จัดการเลย
เมื่อกี้ป๊าป๊าเห็นป๊าป๊าเมื่อกี้ป๊าป๊าเห็นมันอยู่ข้างบนนะ
เห็นมันอยู่ข้างหลังเลย พี่จริงจ๋าขอนมนมหน่อย
เมื่อกี้ป๊าป๊าเห็นอีกมัน เมื่อกี้ป๊าป๊าเห็นมันอยู่ตู้ของป๊าป๊าใช่ไหม
ใช่มันชอบทำให้เด็กร้องไห้
มันแอบกระโดดเปิดตู้แล้วก็เอาเข้าไปซ่อน
ใช่อันนี้อะไรของลุงหนุ่มเนี่ยยาของลุงหนุ่มใช่ไหมที่ Tyga ถามใช่ไหม ใช่ไหมที่มัน Tyga ถามใช่ไหม
มันคืออะไรอ่ะ
ยา
คือยาของลุงหนุ่มครับ
ป๊าป๊า
ยารสส้มเหมือนของไทก้าไงครับ
เดี๋ยวป้าเอาโทรศัพท์ก่อนนะมาตัดไปเลย อย่างเงี้ยขับตรงตามป้ามาตามป้ามา เลี้ยวเลยเลี้ยวดิฟเลย ดิฟเลย โอ้โห โอ้โห ใจเย็นๆนะจ๊ะโอ้โหขายอีกทีขายอีกที บิดแล้วเลี้ยวเลย เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยบิดเลย นี่ โอ้โห ขับตรงกันสิลูก